สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
พบกับช่อง Onging Channel เย่
Channel เฮ้
ทำไมเราต้องทำมือแบบนี้ด้วย
ก็วันนี้เรามาในแนวมายากล
ก็คือแม่แอมเนี่ยไปเจอตุ๊กตาล้มลุกมายากลมา ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ
ตอนที่ซื้อเขามีวิดีโอให้ดู แล้วเขาได้เขียนไว้ว่าตุ๊กตามายากล แล้วทีเนี้ยใช่ไหม เขาก็ทำให้ดูว่าเวลาที่ตุ๊กตามันล้มลงไปแล้วเนี่ยเขาทำมือเนี่ย เขาส่งกระแสจิตไปที่ตุ๊กตา เสร็จแล้วตุ๊กตามันก็ลุกขึ้นมายืนได้
อ๋อ
เชื่อไหม
แม่แอมดูแบบ
คือแบบว่าแล้วเราเห็นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละเราจะเอามาหลอกคนใน YouTube
คนใน YouTube
ว่าเรามีเวทมนต์เราสามารถที่จะ
เรามีพลังวิเศษ
ทีนี้เราก็เลยได้ไปซื้อมาค่ะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 199 บาท แล้วก็พอของมาส่ง ก็ของก็รอประมาณหนึ่งนะคะ ก็ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ประมาณนี้ แล้วก็จะมีคู่มือเป็นภาษาจีนและภาษาอังกฤษ ก็ซึ่งเนื่องจากเรา
อ่านไม่ออก
ก็ไปดู
พูดตรงๆนะอ่านไม่ออก
ใน YouTube มามีวิธีการต่อค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ก็จะมาเป็นชิ้นๆ แล้วเราก็มาต่อเอา แล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าไอ้เวทมนต์ขององอิงเนี่ยมันจะทำให้ตุ๊กตาลุกมายืนได้ไหมถ้าสมมุติว่า
ก็คือ ที่เราต้องมาต่อเองก็คือต้องมาสลักไม้เองแล้วก็แบบต้องมานั่งปั้นเองด้วย
ปั้นอะไรอ่ะ
ก็ต้องมาปั้น
ปั้นน้ำให้เป็นตัว
ต้องปั้นตาต้องหูจมูกแล้วก็ต้องมาแกะสลักสีแล้วก็ต้องทาสีเอง
มันยากขนาดนั้น
Yeah.
เธอเก่งเนาะ
<laughs> แบบที่เป็น
อันนี้คือการปั้นน้ำให้เป็นตัวค่ะ เพราะว่าจริงๆมันมาเป็นลักษณะแบบนี้แหละ แล้วเราเอามาตั้ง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 เอา แล้วเดี๋ยวเราจะใช้จิต ซึ่ง ฮะ
วิทยา
จิตวิทยาเหรอไม่ใช่
ใช่
เราจะใช้การหลอกล่อลวงของเรานี่แหละทำให้ตุ๊กตามันยืนขึ้นมาได้
โหแล้วรวมไม่ดีเลยอ่ะ
ดูโหดร้ายนะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเล่นกันค่ะว่าเขาเล่นกันยังไง ดูดิว่าจะพี่อิงจะเล่นได้ไหม ไป
ปะเล่นได้อยู่แล้วแหละ เอาไว้ทุบอะไร
ทุบหัว โป๊ก
ดังป๊อกเลยล่ะ
เย้
เรามีพลังจิตนะคะก็คือ
พลังจิตของอุ้งอิงมันห้อยได้
ไม่เรามีแบบมายากลไง
จริงๆแล้วทุกคนมันไม่ใช่มายากลหรือแม่เหล็กอะไรเลยนะคะ มันคือเส้นเอ็นที่เราพยายามจะแบบว่า
ดูไหม
จะให้ทุกคนเข้าใจว่ามันคือ มายากลพลังจิตหรือว่าแม่เหล็กใช่ไหม
ใช่ แต่ว่ามันคือเส้นเอ็นได้
มันคือเส้นเอ็น พอเวลาเราซื้อมาเราก็จะมาร้อยร้อยร้อยอะค่ะ แล้วก็ตีมันล้มแล้วก็ชักขึ้นมาใช่ไหม
เห็นไหมมันลอยได้
มันลอยได้ ก็ อันนี้ค่ะ ถามว่ามีประโยชน์ไหม เราไม่พูดดีกว่าเนอะแต่ว่าตอนแรกที่เราซื้อเราเข้าใจว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่มันมีเป็นแม่เหล็กแล้วมันก็สามารถที่จะทำได้จริงๆเพราะว่าในวิดีโออ่ะเขาสามารถทำให้มันกระโดดได้ด้วยเพราะว่าเขาใช้เส้นเอ็นตรงนี้ยึด
เป็นแม่ แบบ ยึดพึบเอ๊ะพึบเอ๊ะ
อ่ะ ใช่เดี๋ยวเรามาลองทำกันไหม
เนี่ยดู
หรือว่าเราจะจบคลิปดี
จบคลิปเลย
จบคลิปดีกว่าสำหรับคลิปนี้นะคะก็เอาเป็นที่รู้กันนะคะว่า199 บาทมีประโยชน์มันสร้างเสียงหัวเราะให้เราได้ สำหรับคลิปนี้ไปดีกว่า
ไปแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย อุ้งอิงมีพลังจิต